สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี เด้อนะคะ วันนี้นะคะก็มาตามแนวทางของน้องแอนฟิล แล้วก็ความฝันของคุณลุงนะคะ แอดมินก็ตามแล้วนะคะ เลขของน้องแอนฟิลเนาะ แต่มาตามความฝันของคุณลุงหรือว่าคุณตาน้องแอนฟิลนะคะแล้วก็มาพูดคุยกับคุณลุง นะคะ ว่าคุณลุงฝันว่ายังไงนะคะงวดนี้นะคะ
เอ่อ
สวัสดีค่ะลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ทุกท่านนะครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ทุกท่านครับ
คุณลุง
ครับผม
คุณตาน้องแอนฟิล
ครับ
คุณตาของน้องแอนฟิวเนาะ
จ้า จ้า
หลังจากที่ปล่อย ตัวเลขน้องแอนฟิลไปแล้ว คุณตา
ครับ
ฝันดีใช่ไหมครับ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับตัวเลขของน้องแอนฟิลใช่ไหม
ครับผม
ฝันว่าอย่างไรครับ
คือผมก็อยู่อยู่สวนเนาะผมก็นอนนี่บ้างบ้านบ้างแล้วแต่จังหวะเนาะ
อ่ะมาแล้ว
เข้ามาแล้วตอนนี้ร้าน
ก็ตั้งแต่น้องเอ็นฟิวเขียนให้ผ่านไปประมาณสองคืน
ครับ
หนึ่งคืนสองคืนคืนที่สองเออใช่ คืนที่หนึ่งไม่ฝันคืนที่สองโดยเฉพาะเอ็นฟิวเขียนบอก เลขให้คุณตาไปแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็ คืนคืนที่สองฝันว่า ผมนอนกระท่อมนู่นนู่นหน้ากระท่อมริมริมเขื่อนอ่ะ
อ๋อ
ส่วนมากผมจะนอนนู่นใน ห้องครัวทำกับข้าวทำอะไรของข้าว ไปนอน ก็เกือบจะแจ้งอะครับประมาณน่าจะ ตีสามกว่า
ครับ
ก็ฝันว่ามีผู้หญิงสามสี่คนมากระซิบ ก็เหมือนผมฝันนะครับมองเห็นแต่เงานะมองก็เหมือนเห็นใบใบหน้าดำๆยังไง มากระซิบบอกว่า เลขเลขเอ็นฟิวนะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แกท่องท่องให้ผมซื้อ
ครับผม
เลขเอ็นฟิวหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ท่องจนผม ตื่นแล้วก็จำได้นะ นี่มัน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 มามาเข้าเลขเอ็นฟิวหนึ่งล็อกหนึ่งศูนย์
ครับ
แต่มันเข้า ไม่เข้าสี่ศูนย์ อันนี้ความฝัน
ใน
สองเลขเอง
ในความฝันนี่เป็น ผู้หญิง
ผู้หญิงครับผู้หญิง
มามามากระซิบบอกด้วยว่า
ครับ น่าจะสามสี่คนอ่ะพูด จับใจความ บางบางครั้งก็ได้แต่บอกว่าเลขเลขเอ็นฟิวอ่ะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์บอกให้ตาซื้อน่ะ
ครับ
อืมครับ
เลขเอ็นฟิวออกถูกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แกท่องท่องจนจนผม ตื่นอ่ะ
ครับ
ตื่นพอดีก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับก็เลยนอนยังไงก็ไม่หลับก็เลยแจ้งกับลุกลุกเดินมายังไม่แจ้งผมส่งเบ็ดมาจากจากกระท่อมนู้นไอ้ที่นอนทางนู้นมา ครับไอ้เลข
กระปู
ที่เอ็นฟิวเขียนนะครับก็ฝันเห็นเหมือนกันเลยว่ามีคนบอกให้จับคู่เอาครับ เขาให้ให้จับ ผมก็เลยจำได้เขาให้จับแปด แปดอะไรวะ
กระปู
จำไม่ได้
ไหนไม่ได้เขียนไว้บ่
แปด
เขียนไว้ไหมล่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวตาไปเอา
ตัวเลขของน้องแอนฟิวที่เขียนให้เนาะ
ครับครับ
มันมีแปด ศูนย์ห้า
แปดศูนย์
แต่มันมี
เก้า
ห้าเก้า
มีคนมาบอกผมเหมือนกันให้จับคู่เอามันมันออกมันมันถูกเลยแต่ให้ให้ลูกให้ตาจับคู่เอาเออเลขนี้
ใช่เอาให้ลุงไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน
แต่ ไม่รู้ว่า เขียนไว้แล้วเกือบลืมมัน
ฮะ
หืม
เลขสี่กับเลขเก้า
เอา
เลขสี่กับเลขเก้าเอา
คือวางเส้นน้องบาน
มันเป็นเลขหกกับเลขเก้านะเนี่ยไม่ใช่เลขสี่นะ
อันนี้รถพอดีเลย
เอารถพอดีเอารถแต้มบ่
รถพอดีเอา มีการรถ
ที่ไหนรถ
ฮะ รถค้นหา
เอาไปค้นหาจนเจอนะ
แต่บาง
ค้นหาคนเจอ
หาเจอแล้ว
เอา
ไหน
นี่มันมามาถูกกับเลขเอ็นฟิวนี่
อธิบายให้หน่อย
ที่ผมฟันว่ามีคนมากระซิบบอกว่าเลขเอ็นฟิวน่ะถูกแหละแต่ว่า เขาบอกให้จับคู่ ผมก็เลยนี่ นี่จับนี่นี่เขาบอกให้จับคู่เขาเขาก็บอกว่าเอาแปดมาเอาดึงห้ามาเพราะว่าเลขเอ็นฟิวมัน มันอยู่หนึ่งประตูมีสองเลขหนึ่ง ประตู มันสองประตูก็อยู่หนึ่งเลขก็เลยจับแปดห้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดห้า
อันนี้คือความฝันของคุณลุง
ความฝันนะอันนี้ความฝันส่วนส่วนตัว
อืม
ความฝันของคุณลุงที่ลุงฝันว่ามีผู้หญิง
ครับ สวยมากเลยอะเนาะ
มีผู้หญิงมาบอกเนาะ
ครับ
ว่าเลขหลานน่ะถูกทุกตัวแต่ให้เอาตัวนี้ไปจับอันนี้คือความฝันของลุง
อ่า นั่นแหละ ความฝัน
อืม
ค่ะ
พอไปดูเลขเอ็นพีที่ที่ถ่ายไปแล้วอ่ะมันมันมันมาถูกถูกเข้าหมดอ่ะ แต่แต่เขาบอกให้ดึงมานี่นี่ผมดึงมา เขาบอกว่าเอาหลักนี้หลักนู่นมาเขาบอกหมดผมก็เลยจำได้ก็เลย แปดห้าเจ็ด
มีห้ามีแปดมีเจ็ดเนาะ
แล้วผมมามาวิเคราะห์ถ้ามันเกิดว่าแปดเจ็ดห้าก็เลยเอา เจ็ดเอาห้าอยู่ห่าง
อืม มันก็
ครับครับมันก็น่าจะ
เป็นเลข
เป็นเลข
ตัวเดียวกันแต่ว่าสสลับ
เดียวกัน ครับครับ
สลับที่กันเฉยๆแปดห้าเจ็ดกับแปดเจ็ดห้า
ครับ ฟันอย่างเดียวเลยเนาะคนเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่มันไม่แม่นผมก็ <laughs> ไม่ฟันธง
แต่ฝันงวดนั้นน่ะงวดนั้นมันไปออกนอยลาวหมดเลยสามตัว
ความฟันของคน แม่น ออกว่า เลขแกะสลักแอนฟิว เขียนไปบอกเนาะ
จ้ะ
สามหนึ่งศูนย์มันไปออกไอ้
นอยลาว
ฮานอยเนาะ
สามตัว
สามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลย
ใช่
อ่ะ
เอ้ยศูนย์หนึ่งสามน่ะเราโต๊ดถูกโต๊ดครับ
สามตัวต้นเนี่ย
ศูนย์หนึ่งสามตัวตรงเลย นั่นแหละความฝัน
อันนี้ไม่รู้จักหรอก
หนึ่งพันครั้งแม่นสองครั้งหรือหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละเนาะ
แต่ก่อนคุณลุงเขาให้แม่นนะ
เราก็
อืม
เลขเต่าเลขอะไรตอนผีเรือล่มดังๆอ่ะ
เราก็แค่ มาวิเคราะห์นะมา เล่าบอก ของท่าน ให้ทราบให้ดู ว่าจะ
แต่เดี๋ยวนี้ลุงเขาของของของหลานแล้วเนาะจ้ะ
เข้าหรือไม่เข้า ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ของหลานแล้วลุงก็เลยไม่ค่อยได้ให้ความฝันเท่าไหร่ เพิ่งจะให้สองสามงวดนี่แหละ
ส่วนมากมันจะไปทุกข์กับของร้านทั้งหมดเองมันสัมผัส
ก็ ก็ไม่แน่แล้วเผื่อความฝันจะกลับมาแม่นอีก
ใช่ใช่มันมันก็ไม่แน่มันมาไปสัมผัสเนาะ
ใช่
มันก็ไม่แน่
แต่ก่อนลุงก็แม่นนะ
อืม
ตอนหลานยังไม่ให้น่ะลุงแม่น
โอ้ยถูกตัวตรง
สามตัวตรงก็ถูก
ห้าหกครั้งบ่เนาะ
จ้ะ
ตอนเรือล่มใหม่ๆโอ้ยถูก
เห็น เห็นที่เต่าก็ถูกเห็นเลขที่เต่าเก็บได้เต่ามาก็มาดูก็เห็นตัวเลข
เต่าเต่าก็ถูก
ช่วงนั้นช่วงเรือล่มดังๆอ่ะ
เลขนี่น่าสนใจนะผมสนใจเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือความฝันของคุณลุง
แปดต้องมา
แปดต้องมา
แต่ประกบเลขอะไรไม่ไม่ทราบ
สามตัว
มันไปไปจับคู่เลขอะไรผมก็ไม่ทราบนี่นะ แต่แปดต้องมาแหละ แต่ถ้าเลขเก่าเจ็ดน่าจะมา ถ้าไม่อยู่ท้ายก็อยู่กลาง
อืม
เห็นไหมล่ะ ไม่แน่นะ
อันนี้คือเลขความฝันของลุงเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่ฝันเห็นเกี่ยวกับหลาน
ผมก็ ไปหาให้รัฐบาลมันกันนี่ลอตเตอรี่นี่หาดู
ครับ
<laughs> เพื่อได้ที่หนึ่ง
ฮัลโหล
ท้ายสามตัวเนาะ
<laughs> ครับ ท้ายสามตัว
โอ้วันนี้ได้เสื้อใส่สวยนะลุงเนาะ
นะ
ครับก็
ได้เสื้อใส่สวย
โอ้ยเสื้อเสื้อเสื้อสีเหลือง
เออ
เสื้อไผ เสื้อไผ
เสือลุงบัส channel ตัวนี้
โอ้ ออนโซนถิ่นอีสานอ้ายพองๆตัวนี้ เนาะ
วันนี้บุกถึงสุรินทร์
ครับ
บุกถึงสุรินทร์บุกถึงสวนเลยเนาะ
ครับ
พอดี
สวนเงาะสวนทุเรียน
พอดีแขนยาวมันหมดเหลือแต่แขนสั้น เพราะลุงทำสวนเนาะต้องใส่แขนยาว
ไม่เป็นไรครับ ครับ แขนสั้นแขนยาวก็ไม่ว่ากันเนาะให้แต่มันได้เนาะครับขอขอบคุณ
<laughs> ขอให้ได้ใส่ครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบมา
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ เสื้อก็ไม่ใช่หาง่ายๆ
อันนี้ มาย้ำเนาะ ย้ำความฝัน
ครับ
<laughs> ถ้าไม่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้อีก
ของคุณลุงตาแอนฟิว
จ้ะ
ฝันย้ำฝันซ้ำตัวเลขน้องแอนฟิว
ฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกเนาะ
ครับ
เอาอย่าลืมนะตัวนั้นอ่ะไอ้หนึ่งศูนย์สี่อะไรน่ะ
ช้า ครับครับ
หนึ่งศูนย์สี่
บอกบอกเลยฝันไหน
หนึ่งศูนย์ก็อย่าลืม
ฮะ
ฝันเห็นแต่แบบนี้แหละ
คุณคุณลุงเขียนให้หน่อยเขียนลงให้หน่อย
อืมหนึ่งศูนย์สี่เออใช่
เขียนหนึ่งศูนย์สี่ด้วย
เขียนลงให้หน่อย
เขียนเพิ่มหนึ่งศูนย์สี่
ใช่ไหม
เพิ่ม
เขียนเขียนต่อเลยนะครับต่อเมื่อกี้น่ะต่อ
หนึ่งศูนย์สี่
ต่อตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเกือบลืมเนาะ
เกือบลง เขาบอก
มีคนละล็อก
กระซิบข้างหู
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เขาบอกงี้ใช่ไหม
ครับกระซิบ
อืม
เลขกระซิบ
เออ
ความฝันเขาบอกไงนะ
เขามีคนมาบอกว่าเลข เลขน่ะ
ในความฝันเขาบอกว่า
เขามาเกิด
ครับ ให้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 ซื้อลูกไอ้เลขของของร้านน่ะออกแน่เลย หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ก็เขาก็ทงบอกแบบนี้แหละ
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ถ้าพูดไปก็
จนผมตื่นน่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เลขเก่าน้องแอนฟิล
เลขเลขเก้าเอ็นคืออยู่ ที่ไม่ออกสองงวด
ที่มันออกสี่หนึ่ง
ถ้าที่มันยังไม่ออก
ที่มันออกสี่หนึ่งน่ะ
อ่าที่มันออกหนึ่งสี่เนาะ
อืมหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่แหละ
เออหนึ่งสี่แต่ศูนย์ยังไม่ออกงวดนี้แหละงวดนี้แหละ
งวดนี้จะออก
ใครไม่เล่นศูนย์จบเลยจบเกมล่างเนี่ยมาแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย
อืมใครไม่เล่นศูนย์จบเกม
เลขล่างเนี่ยนานแล้วไม่ออกออกแต่บนอย่างเดียวเอง
ว่าไงนะลุง ว่ายังไงนะ
นี่ล่างเนี่ย
ใครใครไม่เล่นศูนย์
จบเลยจบเฮว
ถ้าใครไม่เล่นศูนย์จบเหวเลย
<laughs> งวดนี้นะ ครับ
เอา
เลขล่างอ่ะเจาะล่างแต่บน
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยเจาะล่างอย่างเดียว
น่าจะไม่มาแล้ว ครับ นี่นี่ผมชอบนี่ผมจะเล่นแล้วนี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เนี่ย
ชอบโอ้ชอบ
เออ
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์ใครไม่เล่นศูนย์จบเหวเลย
จบเฮวเลย
จบเหวเลย
คอยดูนะ
เออ
คอยดูนะ
คอยดูนะ
จัดไปเลยนะครับผม
จัดเลยนะครับ
ผมมั่นใจเลยงวดนี้ศูนย์มาแน่นอนอ่ะ
ศูนย์มาอีกเหรอ
ครับ มาล่างบนบนน่าจะไม่มานะบน
มาล่าง
อ๋อ
ครับ
งวดที่แล้วมัน
เห็นไหมที่ผมผมย้ำอ่ะเห็นไหม
ครับ
บนถ้ามันมาก็มาลักษณะนี้นี่ หกเก้าห้าเก้าเจ็ดหกห้าเจ็ดประมาณนี้แหละ
อ๋อนั้นบน
ครับบน
ฟันธงนะครับ
ถูกไปดูบ่ะ
ถูก
ครับ
ใครไม่เล่นศูนย์
จบ
จบเหวเลย
<laughs> จบเหวเลย
โอเคครับผม
ไปดู
ขอบคุณคุณตามากครับ
ขอบคุณคุณลุงมากๆครับผม
แล้วออกศูนย์มาหาผมเลยเออเนาะ
ครับผม
แม่นจริงๆอ่ะ
<laughs> ครับขอบคุณคุณลุง
<laughs>
<laughs> ครับครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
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 สวัสดีครับผม
ครับ
มี